เรื่องราวของครอบครัวเราทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อ ยี่สิบห้า ล้านปีก่อน ในช่วงเวลาภาวะโลกร้อนที่รุนแรง ด้วยความที่มหาสมุทรเททิสอันกว้างใหญ่แตกเป็นเสี่ยง และปิดตัวลงในตะวันออกใกล้ป่าชื้น แผ่กระจายตั้งแต่แอฟริกาไปจนถึงทางเหนือ บรรพบุรุษอันห่างไกลของเราเริ่มติดตามป่า และเพิ่มจำนวนประชากรโลกโบราณอย่างรวดเร็ว พวกเขายึดครองพื้นที่กว่าร้อยสายพันธุ์ ไจแกนโทพิเทคัส รามาพิเทคัส และซิวาพิเทคัส ทอดยาวจากยุโรปมาสู่จีนสมัยใหม่ และนี่คือยุคของพิภพวานร ไพรเมทที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ ตัวไหนเป็นบรรพบุรุษร่วมกันของเรากันแน่ โฮมินินหรือโฮมินิด กิ่งก้านของต้นไม้วิวัฒนาการ สิ่งนี้ยังรวมถึงมนุษย์สมัยใหม่ เช่นเดียวกับมนุษย์รุ่นก่อนๆที่สูญพันธุ์ไปแล้ว เช่นนีแอนเดอร์ทัล โฮโมฮาบิลิส โฮโมอิเร็กตัส และไพรเมทยืนต้นที่ชาญฉลาดอื่นๆที่สูญพันธุ์ไปนานแล้ว นักวิทยาศาสตร์กระแสหลักมีแนวคิดที่ว่า ประชากรที่แตกต่างกัน เริ่มมีความแตกต่างทางพันธุกรรม และก่อให้เกิดมนุษย์ประเภทใหม่ ในจีนที่ห่างไกลออกไป โฮโมอิเร็กตัสจะกลายเป็นมนุษย์ปักกิ่งยักษ์ ในอินโดนีเซียก็มีโซโลแมน ที่ขอบเกาะฟลอเรสมีมนุษย์ร่างเล็กสูงไม่เกินหนึ่งเมตร ในเอเชียกลางก็มีมนุษย์เดนิโซวาน ในความหนาวเย็นของยุโรป โฮโมอิเร็กตัสกลายเป็นมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล เป็นคนตัวใหญ่และหนักมาก ยังมีความแข็งแกร่งอีกด้วย เขาสามารถทนต่ออากาศเย็นจัดได้ ผิวของเขาขาวขึ้น เพื่อดูดซับแสงแดดอ่อนๆได้ดีขึ้น ดวงตาและผมของเขาก็สว่างขึ้น และในแอฟริกาพวกเขากลายเป็นโฮโมเซเปียน มีมนุษย์อย่างน้อยหกสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในโลกยุคโบราณ แต่ละสายพันธุ์มีการพัฒนาตามสภาพแวดล้อม และสร้างวัฒนธรรมของตัวเองขึ้นมา อย่างไรก็ตาม มนุษยชาติที่มีหลายแง่มุมนี้จะอยู่ได้ไม่นาน และโฮโมเซเปียนจะเข้ามาแทนที่พวกเขาทั้งหมด ประมาณหนึ่งแสนปีก่อน โฮโมเซเปียนทำให้โลกของมนุษย์กลับหัวกลับหาง พวกเขาคิดค้นสังคมที่ซับซ้อนมากขึ้น และได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นด้วย และเมื่อ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก่อน ทันใดนั้นมนุษย์ก็ตัดสินใจเด็ดขาด พวกเขาละทิ้งชีวิตเร่ร่อนไปตั้งถิ่นฐานในหมู่บ้าน อีกไม่นานพวกเขาจะประดิษฐ์งานเกษตรกรรม ทั้งการเลี้ยงสัตว์ การชลประทาน การพาณิชย์ โลหะผสม สถาปัตยกรรม การแพทย์และศาสนา ระหว่างทางของพวกเขามนุษย์ต้องเอาชนะความท้าทายมากมาย ความเป็นเจ้าของทรัพย์สินทำให้เกิดสงครามครั้งแรก อีกทั้งปศุสัตว์แพร่กระจายโรคร้ายแรง รวมถึงการมีประชากรมากเกินไปก็ทำให้เกิดความอดอยาก แต่โฮโมเซเปียนก็ยังคงดำเนินต่อไป สิ่งสำคัญคือแรงกระตุ้นที่จะมีชีวิตอยู่ และความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะเรียนรู้ ด้วยความรู้นี้ พวกเขาสืบทอดกันมาหลายยุคสมัย ผ่านกาลเวลาจนมาถึงยุคปัจจุบัน แม้จะใช้เวลาศึกษามานานหลายปี ขณะนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบว่า สิ่งมีชีวิตเหล่านี้หลายชนิดเคยอาศัยอยู่ร่วมกัน ทั้งมีลักษณะสูงใหญ่ไปจนถึงขนาดเล็ก มีสีผิวต่างกัน เส้นผมคนละประเภท แม้แต่สมองของพวกเขาก็ต่างกันเล็กน้อย บางตัวก็เป็นเหมือนสัตว์หรือลิงมากกว่า นักวิจัยบางคนแนะนำว่า การค้นพบล่าสุดเหล่านี้ อาจจำเป็นต้องมีการปรับปรุงทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วิน ซึ่งเสนอในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เป็นครั้งแรก ในงานของเขาเกี่ยวกับต้นกำเนิดของสายพันธุ์ ดาร์วินได้วางรากฐานสำหรับทฤษฎีวิวัฒนาการ โดยการเสนอว่า การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลายชั่วอายุคนแบบค่อยเป็นค่อยไป เกิดขึ้นเนื่องจากการคัดเลือกโดยธรรมชาติ และเมื่อเวลาผ่านไป จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสายพันธุ์ที่มีอยู่ หากทฤษฎีวิวัฒนาการถูกต้องแล้ว เราควรเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มั่นคงและช้าอย่างต่อเนื่อง ในความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้เห็นสิ่งนั้น แต่เรากำลังเห็นการปรากฏของมนุษย์ยุคแรกๆอย่างกระทันหัน ซึ่งแท้จริงแล้วมีวิวัฒนาการสูงมาก แต่ชุมชนวิทยาศาสตร์อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่มีอะไรอื่น นอกจากการคัดเลือกโดยธรรมชาติ และความบังเอิญ และการออกแบบที่ชาญฉลาด ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้า นักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณเสนอว่า แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพลังภายนอกนี้มีอยู่จริง แต่มันอาจเป็นจากนอกโลกมากกว่า เป็นไปได้ไหมว่า วิวัฒนาการของมนุษย์ และแม้แต่มนุษย์ยุคก่อนที่จะกลายเป็นมนุษย์ในปัจจุบัน อาจไม่ใช่สิ่งที่ดาร์วินเสนอทั้งหมด มีคำอธิบายที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านี้สำหรับเผ่าพันธุ์อัจฉริยะประเภทต่างๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยมีบนโลก บางทีเบาะแสสามารถสำรวจรายละเอียดที่มีอยู่ในเรื่องราวแรกสุดของมนุษยชาติ เรามีความคิดที่ว่ามีผู้คนที่เป็นตัวอย่างแรกของอารยธรรมทั้งหมด แล้วหากสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องจริง แต่กลับมีความล้มเหลวเกิดขึ้นก่อน และในที่สุดพวกเขาก็จะได้สิ่งที่ดีกว่าขึ้นมา และนั่นจะเป็นต้นแบบที่กลายมาเป็นชาวสุเมเรียน ตำราสุเมเรียนกล่าวถึงมนุษย์ที่มีรูปร่างผิดปกติที่สร้างขึ้นโดยเอนกิและเทพธิดาผู้ให้กำเนิด ในระหว่างที่พวกเขาพยายามสร้างมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ โดยรวมแล้วมีมนุษย์ตั้งแต่เริ่มต้นถึงหกคนถูกสร้างขึ้น ก่อนที่พวกเขาจะได้สิ่งที่ต้องการ ในตำราของชาวมายันก็ได้กล่าวไว้ว่า มีความพยายามที่จะทำให้สร้างมนุษย์ที่สมบูรณ์ถึงสามครั้ง ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับตำราชาวสุเมเรียนอย่างมาก เรื่องราวของเทพเจ้าที่สร้างมนุษย์ได้หลายรูปแบบ ซึ่งสามารถพบได้ในตำราของชาวมายัน ตำราสุเมเรียนโบราณ และงานเขียนอื่นๆที่เล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงบนโลกในอดีตอันห่างไกล และหากเป็นเช่นนั้น ใครคือเทพเจ้าเหล่านี้ มีความเป็นไปได้อย่างมาก ที่มนุษย์ยุคแรกอาจถูกดัดแปลงพันธุกรรม โดยมนุษย์ต่างดาวขั้นสูงที่พยายามสร้าง และสร้างสายพันธุ์มนุษย์ขั้นสูงสุด จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าแก่นแท้ของแนวคิดนี้คือแนวคิดที่ว่า ดาวเคราะห์ดวงนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นห้องทดลอง และแบบจำลองต่างๆเหล่านี้ได้มาถึงโฮโมเซเปียน ซึ่งพวกเขามีแบบจำลองทุกประเภททั้งหมดนี้ไว้ ด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน การทดสอบทั้งหมดทำโดยการจัดการ ดี เอ็น เอ ที่ไม่ใช่มนุษย์ในโลก ตำนานการแพร่หลายเกี่ยวกับการสร้างต้นแบบของมนุษย์ต่างๆ อาจเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง มันเกิดจากการทดลองของสิ่งมีชีวิตนอกโลก และการทดลองนี้ก็ดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน ประเทศสเปน ปี สองพันสิบเอ็ด นักโบราณคดีค้นพบหลุมศพยุคก่อนประวัติศาสตร์ บุคคลสามคนถูกฝังเคียงข้างกัน โดยมีลักษณะกอดอกตามแบบพิธีกรรม เนื่องจากลักษณะการฝังดังกล่าว นักโบราณคดีจึงสันนิษฐานว่าศพนั้นเป็นมนุษย์ แต่ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่า ในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาคือญาติทางวิวัฒนาการของเรา นั่นก็คือมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล จากหลักฐานที่ค้นพบในครั้งนี้ ทำให้นักโบราณคดีสังเกตว่า พวกเขาต้องใช้จินตนาการอย่างมากในการเตรียมร่างกายนี้ มันบ่งบอกถึงความคิดบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย ซึ่งมันอาจจะมีความคิดเกี่ยวกับเทพเจ้า และเป็นความคิดทางศาสนาที่ค่อนข้างซับซ้อน โดยบอกเป็นในว่า มนุษย์ยุคหินมีความสามารถในการใช้เหตุผลเชิงสัญลักษณ์ และการก่อตัวของวัฒนธรรม ซึ่งบ่งบอกถึงระดับของอารยธรรม ที่อยู่ไกลกว่าที่เราเคยคิดเกี่ยวกับมนุษย์ยุคหิน สำหรับการค้นพบครั้งนี้ ดูขัดแย้งกับข้อสรุปเกี่ยวกับการค้นพบในยุคแรกๆอย่างมาก ที่ทำให้พวกเขาดูเหมือนมนุษย์ถ้ำที่โหดเหี้ยมและไม่ฉลาด ซึ่งดูแตกต่างจากเรามาก ในปี สองพันสิบสี่ นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์วัสดุจากแหล่งโบราณคดี สี่สิบ แห่ง เพื่อกำหนดวันสูญพันธุ์ที่เชื่อถือได้ สำหรับมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล วันที่พวกเขาเกิดขึ้นคือ สี่หมื่น ปีที่แล้ว โดยบอกว่าพวกเขาอยู่รวมกับโฮโมเซเปียนเป็นเวลาอย่างน้อย หนึ่งพัน ปี แต่ทำไมพวกเขาถึงตายไป ณ จุดนี้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ทราบแน่ชัด แต่ที่แน่นอนคือมันเกิดขึ้นพร้อมกันในวงกว้าง พร้อมกับการขยายตัวของมนุษย์สมัยใหม่ทางกายวิภาค ที่กระจายไปทั่วทุกมุมของโลก ซึ่งตรงกันข้ามกับแนวคิดของนักวิทยาศาสตร์ในอดีต ที่ดูเหมือนว่าการขาดสติปัญญา ที่นำไปสู่การสิ้นสลายของมนุษย์ยุคหิน แม้ว่ามนุษย์นีแอนเดอร์ทัลจะสูญพันธุ์ไปนานแล้ว แต่ในปี สองพันสิบสาม นักพันธุศาสตร์เชิงวิวัฒนาการค้นพบว่า ประชากรมนุษย์ยุคใหม่ที่ได้รับคัดเลือก มีจีโนมจากทั้งนีแอนเดอร์ทัลและเดนิโซแวน โดยเสนอว่า ณ จุดหนึ่งมีการผสมข้ามพันธุ์กันเกิดขึ้น เครื่องหมายทางพันธุกรรมของนีแอนเดอร์ทัลกระจุกตัวอยู่ในประชากรในยุโรป และบางส่วนของตะวันออกกลาง เครื่องหมายเดนิโซแวนสามารถพบได้ในประชากรเอเชียแผ่นดินใหญ่ เช่นเดียวกับชาวเกาะแปซิฟิก ทั้งนิวกินี และชาวอบอริจินของออสเตรเลีย ตามที่นักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณกล่าวไว้ การผสมข้ามสายพันธุ์นี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจ เกี่ยวกับการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตโฮมินิดสายพันธุ์อื่น ๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ร่วมกันบนโลกนี้กับมนุษย์ เมื่อพิจารณาถึงความเป็นไปได้ ที่สายพันธุ์โฮมินิดที่แตกต่างกันเหล่านี้ ถูกกำหนดให้ถูกแยกออกจากกันทางธรณีวิทยา ซึ่งถือว่ากว้างใหญ่เกินกว่าที่พวกเขาจะติดต่อกันได้ เป็นไปได้หรือไม่ ที่การผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์เป็นการกระทำอย่างจงใจ และเมื่อการผสมข้ามพันธุ์กับมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลเริ่มเกิดขึ้น มันได้สร้างความเสียหายแก่แก่นแท้ของการทดลอง และด้วยเหตุนี้ สายพันธุ์นีแอนเดอร์ทัลจึงต้องถูกกำจัด เพื่อหยุดยั้งสิ่งมีชีวิตนี้ไม่ให้เกิดขึ้น เมื่อเราศึกษาจากตำราโบราณ โดยเฉพาะตำราทางศาสนาตั้งแต่พันปีก่อน สิ่งที่เราพบคือความคิดของเทพเจ้า หรือเทพเจ้าที่ต้องการสร้างมนุษย์ที่บริสุทธิ์ ทั้งทางร่างกายและศีลธรรม และที่เราพบคือเรื่องราวของการลงโทษจากพระเจ้า ที่พยายามทำลายสายพันธุ์มนุษย์ทั้งโลก ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจเป็นตัวอย่างของแนวความคิด ว่ามีการแทรกแซงของสิ่งมีชีวิตจากโลกอื่น เพื่อพยายามทำให้สายพันธุ์มนุษย์บริสุทธิ์อีกครั้ง และนั่นอาจเกี่ยวข้องกับการกำจัดส่วนสำคัญของมนุษย์ยุคแรก และการเริ่มต้นใหม่ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ประเทศอังกฤษ เดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นักชีววิทยาชาวอเมริกันเจมส์วัตสัน และนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษฟรานซิสคริก เป็นผู้ค้นพบรูปทรงเกลียวคู่สามมิติของ ดี เอ็น เอ แต่รหัสพันธุกรรมของเราพิสูจน์แล้วว่าซับซ้อนมาก จนฟรานซิสคริกเสนอว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ และไม่ใช่ของโลกนี้อีกด้วย และดูเหมือนว่าเมื่อหลายพันปีก่อน เราอาจถูกตั้งโปรแกรมไว้โดยเฉพาะโดยมนุษย์ต่างดาว เป็นไปได้ไหมที่ ดี เอ็น เอ นั้นเป็นรหัสที่ออกแบบอย่างชาญฉลาด และถ้าเป็นเช่นนั้น อาจมีข้อมูลที่ฝังอยู่ในโครงสร้างทางพันธุกรรมของเรา มากกว่าที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่พบหรือไม่ นักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณเชื่อว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้จริง และยืนยันว่าส่วนหนึ่งของข้อความนั้น อาจมีอยู่ในโครงสร้างสากลของ ดี เอ็น เอ ซึ่งประกอบด้วยชุดของการรวมกันของโมเลกุลสามชุด ที่เรียกว่าโคดอน หรือแฝดสาม พวกเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่า ที่สามสิ่งนั้นคือจำนวนดวงดาวในแถบกลุ่มดาวนายพราน จำนวนพีระมิดบนที่ราบสูงกิซ่าที่เรียงตัวกับดวงดาวเหล่านั้น และเรขาคณิตพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังรูปร่างพีระมิด เรามีการเชื่อมโยงที่น่าสนใจมาก กับจุดข้อมูลที่พูดในสิ่งเดียวกัน หมายเลขสามคือจุดที่คุณเริ่มสร้างเรขาคณิต โมเลกุล ดี เอ็น เอ ก็มีเรขาคณิตพื้นฐานอยู่ในนั้น บางทีสิ่งนี้จะกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เมื่อเราถอดรหัสข้อความได้อย่างถูกต้อง มีข้อความจากมนุษย์ต่างดาวอยู่รอบตัวเรา ที่ซ่อนอยู่ภายในการออกแบบอันประณีต ฝังอยู่ในแนวทางภูมิศาสตร์ แกะสลักไว้บนหิน สลักไว้ในภูมิประเทศ และแม้กระทั่งเข้ารหัสใน ดี เอ็น เอ ของเราด้วยหรือไม่ และถ้าเป็นเช่นนั้น อาจมีความสำคัญบางประการกับความจริงที่ว่า ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มค้นพบข้อความเหล่านั้น ในหนังสือดาเนียล มีบทหนึ่งที่บอกดาเนียลให้ปิดผนึกคำทำนายในพระคัมภีร์ฮีบรู และจะเปิดอีกครั้งในสมัยที่มนุษย์วิ่งไปมา และความรู้ก็จะเพิ่มขึ้น เราอาจโต้แย้งได้ว่า เรากำลังอยู่ในสมัยนั้นที่ดาเนียลเขียนถึง เรารู้มากมายเกี่ยวกับวัฒนธรรมโบราณ สถาปัตยกรรมโบราณ และเทคโนโลยีโบราณถูกเข้ารหัสไว้ มีรหัสในวรรณคดี และเรายังเห็นในแผนภาพกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ที่มีการเข้ารหัสเรขาคณิตในสถาปัตยกรรมอีกครั้ง รหัสเหล่านี้ถูกทิ้งไว้ให้เราเมื่อนานมาแล้ว เพื่อที่เราจะได้จำได้อีกครั้ง ว่าเราเป็นใครและมาจากไหน มันเป็นข้อความบางอย่างสำหรับเราจากอดีตที่ผ่านมา เราจะต้องถอดรหัสเมื่อเราไปถึงระดับอารยธรรมที่สูงขึ้น และความรู้ที่เราสามารถเข้าใจทั้งหมดนี้ได้ เป็นไปได้ที่คำตอบของคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ อาจตอบได้ว่าเรามาจากไหน เรามาที่นี่ทำไม และเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ไหน จริงๆ แล้วคำตอบอยู่รอบตัวเรา